ปรากฏการณ์โลกาภิวัตน์และการรวมตัวทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่มีลักษณะเป็นพลวัตทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่อยู่ทั้งสองฝั่งของพรมแดนมีผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อทุกประเทศทั้งในแง่ของการเคลื่อนไหวอย่างเสรีของการค้าและบริการ การลงทุน เงินทุน ผู้คน และสิ่งสำคัญที่ชื่อว่าแรงงาน เป็นเวลากว่าหนึ่งทศวรรษแล้วที่ประเทศไทยได้พยายามที่จะจัดการกับการหลั่งไหลของแรงงานข้ามชาติเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายอันยากจะควบคุม
ผู้หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยมันเป็น จุดเริ่มต้นของผู้ที่จะไปก่อเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดนะครับ ปัญหาถูกชักชวนหรือชักนำนำพาไปสู่กระบวนการค้ามนุษย์ด้วยซ้ำไป แต่ถ้าคนมาถูกกฎหมายก็ผมถูกกฎหมาย ผมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทยอย่างเคร่งครัด
กาญจนบุรีก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งในการจัดอบรมนโยบายและแผนการปฏิรูปของรัฐบาล การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินงานไปพร้อมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
เป็นการเสวนาคุยกันแต่ละพื้นที่ ว่าปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวนั้น มันมีปัญหาแบบไหนเพราะว่าแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกัน
วัตถุประสงค์เราคือต้องการสร้างภาคีเครือข่ายเจ้าที่รัฐร่วมกับเอกชน ในการป้องกันการใช้แรงงานผิดกฎหมาย ป้องกันการผู้หลบหนีเข้าเมืองถูกไหมครับ เราก็ต้องเชิญทั้งสองภาคส่วนคือเจ้าที่รัฐ กับ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการนายจ้าง เอามาบูรณาการเอามาประสานงานว่าคุณต้องการยังไง เราจะต้องสนับสนุนยังไงถูกไหมครับ ร่วมกันเพื่อเดินไปด้วยกัน ใช้แรงงานให้ถูกกฎหมาย ป้องกันการหลบหนีเข้าเมือง
ทิศทางเป้าหมายของการอบรมในครั้งนี้นั่นก็เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐอันหมายถึงกอรมนจังหวัดในทั่วทุกภูมิภาค ในแนวทางการดำเนินงานทางราชการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามผู้กระทำผิดด้านแรงงานต่างด้าวผู้หลบหนีเข้าเมืองและการค้ามนุษย์รวมทั้งบทลงโทษและการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน
เอาไปบอกคนที่นู่นนะที่ที่จังหวัดกระบี่ไปบอกวิธีแก้ปัญหาว่ามีปัญหาอะไรบ้าง วิธีแก้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ ใช้แรงงานหนักหรือว่าได้ค่าค่าแรงไอ้ค่าค่าแรงน้อย
ในบางกฎหมายตัวบทกฎหมายเราอาจจะไม่รู้เรื่องหรืออาจจะไม่แม่นในการกวดขันหรือว่าในการที่จะชี้แจงชี้แนะให้แรงงานส่วนนี้ให้มันถูกต้องตามกฎหมายได้นะเราก็มาเติมเต็มในเรื่องของความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของ ที่ทางเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขารับผิดชอบโดยตรงนะครับว่าสิ่งที่แรงงานต่างด้าวมันผิดกฎหมายข้อไหนบ้างอันไหนถูกต้องกฎระเบียบที่ทางรัฐบาลได้กำหนดเอาไว้นะครับ
หัวใจของการฝึกอบรมก็คือการแนะแนวทางการดำเนินงานมาตรการทางกฎหมายในเรื่องปัญหาแรงงานต่างด้าวรวมทั้งผู้หลบหนีเข้าเมืองและการค้ามนุษย์เมื่อมองลึกลงไปนี่คือการสร้างภาคีเครือข่ายประสานพลังทั้งในภาครัฐทุกส่วนรวมถึงเอกชนบางส่วนสำหรับแก้ปัญหาร่วมกันในเรื่องแรงงานต่างด้าวข้อดีที่สุดของการได้พบปะกันก็คือการที่ภาครัฐและภาคประชาชนได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารสามารถนำมาวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ได้อย่างต่อเนื่องและพัฒนาไปสู่มาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังในประเด็นแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยมีความสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลทั้งในแง่เศรษฐกิจแรงงานและความมั่นคงที่เป็นลักษณะการมองในระยะยาวมีความสอดคล้องประสานกันมีความต่อเนื่องและตั้งอยู่บนมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศและตราสารระหว่างประเทศที่ว่าด้วยการย้ายถิ่นของแรงงานข้ามชาติ
เจ้าที่รัฐนี่โอเคได้ได้ได้รับองค์ความรู้แน่แน่นอนได้รับความรู้แน่นอน แต่ว่าภาคประชาชนเนี่ยเขาจะได้รับทัศนคติหรือแนวความคิดว่าเจ้าที่รัฐเนี่ยยังให้การดูแลเขายังต้องการความร่วมมือของเขามันก็จะออกไปสู่เป็นระดับนโยบายในการแก้ปัญหาต่างๆที่เราได้เรียนให้ทราบไปแล้ว
บทบาทของรัฐเหล่านี้จะเป็นการเชื่อมต่อประสานความซับซ้อนของปัญหาแรงงานต่างด้าวในการกำหนดเป้าหมายและทิศทางประเทศอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน